ห้าโมงสิบสามนะขบวนสี่หนึ่งแปดช้าสิบนาทีนะครับ หัวเดิมนะครับแม่ เขาวิ่งจนพังอ่ะ ไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับ ชุดของสี่หนึ่งแปดนี่รู้สึกว่าจะไม่ได้เอาเข้าย่านเลยนะใช่ไหมเขาจอดอยู่รางหนึ่งแล้วก็ตัดหัวไปเลย สี่หนึ่งแปดนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วน
อ๋อ จึบ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำความสบายการรถไฟแห่งประเทศ
เบรกนิ่มมากนะครับขบวนห้าหกพคลยังไม่มาเลยนะครับ